วัสดีครับทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่กับเกม เกมบางอย่างนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกมโฆษณากันนะครับ เกมในโฆษณานะครับ เกมทุบนี่แหละครับ โอเคนะ ผมเริ่มแล้ว เรามาดูกันว่าผมจะทุบใครได้บ้าง ผมจะทุบนี่ โดนหนึ่งตัว นี่อาเฮือผมแตก มีใครเห็นบ้าง ผมตาย เมื่อกี้เห็นพิกาจู เกมระหว่างเกมนี้นะครับ มันจะมีโฆษณามาด้วยนะครับ ซึ่งโฆษณาในเกมเนี้ยมันจะมาบ่อยมากเมื่อเราเล่นเกมจบ ไปเลย หาคนจะทุบ ผมจะทุบพิกาจู เอ้ยทุบไม่โดนเฮ้อเท้าสัญญา นี่ผมทุบได้หลายคนเลย มันนี่ลูกอม มันนี่โอ้โหทุบไม่โดน นี่ครับโอ้โหทุบไม่ได้ ทุบครับ ทุบสิครับมือเฮือผม ทุบเอ้าทุบไม่โดน ทุบยักษ์ทุบยักษ์เพื่อนกันไม่โดน เฮ้อเฮ้อเฮ้อผมชนะครับทุกคน ผมทุบยักษ์เพื่อนกันไม่โดนครับ เฮ้ย คนอาจจะรำคาญโฆษณาหน่อยนะครับ แต่อาวุธนั้นมีให้เลือกมากเลยนะครับ กระบองงั้นผมจะดูโฆษณานะครับ ผมจะดูโฆษณาเพื่อเอาสิ่งของ
ว้าว เจนนิเฟอร์โลเปส คุณโจมตีหมู่บ้านฉันใช่ไหม หมู่บ้านฉันในคอยมาสเตอร์น่ะ
โอ้โห
อ่า ก็เหมือนจะใช่นะ
โฆษณา
เจ๋ง
นี่คุณถ่อมาถึงที่นี่แค่เพราะฉันโจมตีหมู่บ้านคุณเหรอ
โอ้โห
เออฉันฉันก็ มาซื้อนี่ด้วย
Toy Master มีให้ดาวน์โหลดใน App Store และ Google Play
โอ้โห โฆษณา มหาภัย ผมได้กระบอง เฮ้ย เกิดสงครามแล้วครับ อื้อเฮือผมตีใครไม่โดนเลย อื้อเฮือผมแตก เฮ้ย ทุกคนผมตายได้ไงเนี่ย ผมจะลองเริ่ม ผมจะไปทุบซุปเปอร์แมน ซุปเปอร์แมน เฮ้ย ทุบไอ้วัวก็ได้ ทุบไป ทุบสอง double สองคูณสองครับ เออเฮือเออเฮือทุบตาย เออเฮือตายอีกแล้วครับ เออดิเออดิผมใหญ่ไหมครับ ทุกคนใหญ่ปะเออ เออเดี๋ยวผมจะทุบให้หมดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวจะทุบ เดี๋ยวผมจะทุบให้หมดทุกคนครับ นี่เออทุบไม่ทุบไป ว้าย เออ ทุบเงิน ตาย เตเตเตเดเดเด ชัยโยครับทุกคนชัยโยโหวิว อะเฮือโฆษณา ทุกคนว่าเกมนี้สนุกไหมครับ เดี๋ยวผมจะลองใช้คลาดครับ คลาดผมจะดูโฆษณาอีกทีหนึ่ง
นั่นเจนนิเฟอร์โลเปสใช่ไหม
ผมดูโฆษณาอีกทีหนึ่ง
นั่นคอยมาสเตอร์ใช่ไหม
นี่เจนนิเฟอร์โลเปสเล่น Coin Master เหรอ ฉันเจนนิเฟอร์โลเปส และนี่คือเกม Coin Master แต่ฉันเพิ่งโจมตีหมู่บ้านคุณ เป็นเกียรติจริงๆเป็นวันที่ดีที่สุดเลย
โดนโจมตีแล้วเซ็ง
ขอบคุณสำหรับเหรียญนะ
โอ้โห
ฉันเก็บเงินซื้อหมู่บ้านต่อไปอยู่
Coin Master มีให้ดาวน์โหลดใน App Store และ Google Play
เออเหอพลายมาสเตอร์ เดินจากคำปนาลี คุณสามารถไปซื้อได้ มานี่ผมจะตีคุณตี โดนด้วยครับ โอ้คลาสเดียวกัน เออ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  ตีต้นไม้เอาเฮ้ยได้เงินสองม้วน ตีต้นไม้อีก เออเฮ้ยได้เงิน ตีตีตีกล่องได้เงินสองกระบอก ตีตุ๊กตาได้เงินสามกระบอก ผมยังตีใครไม่ได้เลย เฮ้ยไอ้ยักษ์บ้า โอเคครับทุกคนเหมือนไอ้ยักษ์ตัวนั้นมันจะฆ่าผม ผมจะหาวิธี อ้อมไปฆ่าเขาให้ได้ มานี่ ตี อ้าวผมแพ้ครับ ผมตาย ผมได้สุ่มอันนี้แล้วครับ อาเจี๊ยกผมได้เล่นฟรี ทุกคนเคยเล่นไหมครับผมได้เล่นฟรีครับ ผมเคยได้นะครับเนี่ย โอ้โหได้เงินตั้งนานตั้งแน่ โอ้โหเออเออกดสีเขียวไม่ได้สปรินต์อีกรอบผมไปละ นี่ครับผมสุ่มได้ครับทุกคนว่าเกมนี้เป็นไงครับถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับ บ๊ายบายผมไปละบ๊ายบาย